ท่านผู้ชมตอนนี้อัตราเงินกีบที่ว่าอ่อนลงอย่างต่อเนื่องถ้าเทียบใส่เงินบาทมันจะอ่อนไปเท่าใดและมื้อนี้เราจะเอาเงินบาท หนึ่งพัน บาทลองไปแลกเบิ่งว่าจะได้เงินกีบเท่าใดเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างธนาคารและห้างแลกเปลี่ยนนอกแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะไปแลกอยู่ห้างแลกเปลี่ยนนอกว่าจะได้เท่าใด
The Fact Laos.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fact ซึ่งว่าเป็นรายการลูกของรายการ Time to Share สำหรับท่านใดที่บ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้และมื้อนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆที่อยากจะมานำเสนอสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าสงสัยเรื่องของค่าเงินกีบลาวและเงินบาทไทยว่ามันอ่อนค่าลงส่ำใดในปัจจุบันเนาะเพราะว่าเราเองก็สนใจเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนในลาวที่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในปัจจุบันก็คือในตลาดอีกแบบนึงห้างแลกเปลี่ยนอีกแบบนึงและธนาคารอีกแบบนึงอัตราแลกเปลี่ยนค่อนข้างจะบ่คงที่และเน่งติงในแต่ละวันเฮ็ดให้หลายคนที่เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆที่ต้องใช้เงินตราต่างประเทศได้รับผลกระทบหลายอย่างเนาะแล้วก็มื้อนี้เราอยากฮู้เลยว่าอ่า หนึ่งพัน บาทถ้าเฮาไปแลกนี่มันจะเสียมันจะได้เท่าใดเนาะ คันเรทธนาคารนี่มันบ่สูงเลยอย่างหนึ่งก็คือธนาคารนี่เขาเจ้ามีแต่รับซื้อเงินบาทเข้าแต่บ่มีการขายเงินบาทออกถ้าว่าเฮา มาเบิ่งตามเรทธนาคารแต่ละธนาคารก็จะบ่แตกต่างกันหลายจะบ่เกินอ่าลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ และตอนนี้เนาะเฮาเบิ่งเรทของธนาคารการค้าถ้าว่าซื้อเข้าเนาะซื้อเงินบาทเข้าก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่จุดแปดสาม อ่ากีบต่อหนึ่งบาทเนาะและคันว่าขายเงินบาทออกแต่ว่าความจริงเพิ่นบ่ได้ขายเนาะอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเอาเงินกีบไปซื้อเอาเงินบาทจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สาม แต่ความจริงบ่ได้ขายเนาะอันนี้และบัดนี้เราไปเบิ่งเรทนอกเนาะเรทอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างห้างแลกเปลี่ยนเนาะว่ามันจะ ได้สูงกว่าธนาคารหลายหรือบ่เพราะว่าตอนนี้ทางการเพิ่นก็ ออกแจ้งการต่างๆบ่ให้มีการแลกเปลี่ยนตามห้างแลกเปลี่ยนหลายเนาะก็คือส่งเสริมให้คนไปใช้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขายออกมีแต่สิเก็บเงินอ่าเงินตรานี่เข้าทั้งเงินเงินอ่าบาทและก็เงินดอลลาร์และเขาอยากลองเบิ่งว่าคันเอา หนึ่งพัน บาทนี่เนาะไปแลกกับอ่าห้างแลกเปลี่ยนเขาจะได้ส่วนต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารหลายปานใดเนาะคืออยากฮู้มาดนเลยแหละที่จริงอยู่ตามห้างห้างต่างๆนี่อัตราแลกเปลี่ยนมันบ่คงที่บางบางทีมันก็ขึ้นกับแต่ละห้างเนาะเขาอาจจะเอิ้นเอาบางทีเขาไปแลกนี่หรือว่าเขาเอาเงินบาทไปซื้อเครื่องนี่มันก็แล้วแต่แต่ละห้างมันบ่คือกันบางทีก็ตั้งเว้าเอานี่แหละเรทสูงหลายโดยเฉพาะการซื้อรถหรือว่าซื้อสินค้าใหญ่ๆที่ต้องใช้เงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์นี่นะเขาจะใช้เรทที่สูงหลายซึ่งบ่แม่นทั้งเรทธนาคารแล้วก็บ่แม่นทั้งเรทอ่านอกหรือว่าเรทห้างแลกเปลี่ยนเนาะจะเป็นเรทแบบเรทตามใจว่าซั่นซะฉะนั้นเราอยากลองเบิ่งว่าถ้าเราเอาเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะหรือว่าแลกเงินก็ได้เนาะหรือว่าเขาสิแลกลองเบิ่งก่อน หนึ่งพัน บาทว่ามันจะได้เท่าใดแท้จะต่างจากธนาคารแท้บ่เพราะว่าตอนนี้นี่ทางการกระทรวงเสริมอยากให้ อ่าหัวหน่วยธุรกิจต่างๆเนาะหันไปแลกเปลี่ยนกับธนาคารบ่อยากให้ไปแลกเปลี่ยนกับร้านแลกเปลี่ยนภายนอกหรือว่ากำจัดร้านเถื่อนต่างๆย้อนหยังคนจึงไปใช้ภายนอกเพราะว่าเรทนอกมันสูงกว่าเรทธนาคารและอีกอย่างหนึ่งธนาคารบ่ได้ขายเงินพวกนี้ออกเนาะมีแต่เก็บเข้าอย่างเดียวฉะนั้นจึงเห็นให้เขาไปใช้บริการร้านนอกหลายกว่าเขาก็เลยว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์มื้อนี้ก็คือไปเบิ่งเลยว่าอ่าสมมุติว่าเราไปแลกเปลี่ยนอยู่ห้างนอกเนาะเขาจะได้ต่างจากธนาคารส่ำใดสบายดีอันบาทเอากีบตอนนี้เท่าไหร่
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดบ่บาทเอากีบบาทเอากีบสี่เก้าเจ็ด
โดย
คันกีบเอาบาทเด้
อ้ายสิเอาเงินหยังแหน่
บ่ถ้าถ้าเบิ่งก่อนเพราะว่าเฮาเฮาสิเอาแต่เงินอันนี้แหละเงินบาทนี่แหละแต่ว่าอยากรู้ว่ามันเท่าใดหั่นนะบาทเอากีบมันสี่เก้าเจ็ดเนาะคันกีบเอาบาทเท่าใดเนาะ
ห้าศูนย์หนึ่งจ้ำห้า
คันซั่นเฮาแลกอันนั้นก่อนแลกพันหนึ่งก่อนเอาเงินสดนะมื้อนี้ดอลลาร์เอากีบเท่าใดก็
ดอลลาร์กี่วะล้านแปดแสนหกสิบแปด
กีบเอาดอลลาร์เท่าใดขอบใจนะและตอนนี้เฮาก็ได้แลกมาเป็นที่ยำห้อยเนาะคือเรทมันอันนะเฮาก็เลยว่าแลกแต่พันเดียวจนได้เดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งตึมท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ไปแลกมาเป็นเทียมห้อยเนาะคือเฮามีอยู่ ห้าพัน บาทแต่ว่าเฮาแลกไป หนึ่งพัน บาทเพราะว่าเรทมันได้น้อยกว่าอยู่นอกเนาะก็คือแบบว่าค่าเฮาไปซื้อตามร้านค้าร้านค้าทั่วไปเฮาจะได้ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าๆแต่ว่าไปแลกอยู่ร้านแลกเปลี่ยนเนาะร้านแลกเปลี่ยนจะได้แต่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แสนห้า สี่แสนเก้า สี่แสนเก้าสิบเจ็ดพันเนาะก็เท่ากับว่าเรท หนึ่งพัน บาทเท่ากับสี่เก้าเจ็ดเนาะก็คือบ่ถึงห้าแต่ถ้าว่าเฮาไปซื้อตามตลาดส่วนหลายเขาจะไล่ไล่สูงเนาะก็คือแบบสูงกว่าแลกเปลี่ยนสูงกว่าธนาคารโดยเฉพาะการไปซื้อรถหรือว่าซื้ออุปกรณ์ใหญ่ๆนี่จะได้เรทแบบว่ารายละเอียดสูงหลายเนาะสูงกว่าความเป็นจริงและเฮาได้มา ห้าพัน บาทก็คือแม่เอาให้เงิน YouTube บ่พอกินเนาะบ่มีสปอนเซอร์ช่วงนี้สปอนเซอร์บ่จ่ายเงินกันเลยว่าอ่าปลดออกอันนึงแล้วก็ เงินบ่พอกินก็เลยว่าไปขอแม่มาก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าคอนเทนต์เพราะว่าช่วงนี้เงินบาทค่อนข้างจะผันผวนหลายในลาวมีอ่าเรทขึ้นหลายเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเนาะก็คือเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่มันลำบากหลายอยู่ในนครหลวง Vientiane นี่ถ้าว่ามีเงินเดือนประมาณสองล้าน สองล้านปลายนี่อยู่ยากเลยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่คือพนักงานรัฐเงินเดือนล้านปลายก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอยู่ได้จังใดก็ช่วงนี้ก็สิลำบากหลายแน่เพราะว่าแม้แต่ไข่แตะหนึ่งก็ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าๆคันว่าไข่ที่ค่อนข้างตกเกรดหรือว่าไข่ขนาดน้อยก็จะอยู่ประมาณห้าสิบกว่าๆต่อหนึ่งแตะเนาะคือไปแลกมาก็เห็นเห็นได้ชัดเจนว่า ค่อนข้างจะต่างจากเรทของธนาคารคือเรทธนาคารเขาจะเอาสองธนาคารมาให้เบิ่งคือธนาคารพงสวรรค์และก็ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวเอาเฉพาะเงินบาทเรทของธนาคารพงสวรรค์ถ้าว่าซื้อเข้าเขาเจ้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามสอง แต่ขายออกอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สำหรับเรทของธนาคารการค้าถือว่าเป็นธนาคารอันดับหนึ่งของประเทศลาวที่เฮาใช้เรทนี้มาโดยตลอดซื้อเข้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดแปดสาม และก็ขายออกอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สาม อันนี้เป็นเรทของธนาคารคือธนาคารนี้รับซื้อเงินบาทเข้าเนาะแต่ว่าบ่ได้ขายเงินบาทออกก็คือแบบว่ารับเก็บเข้าเนาะเก็บเข้าธนาคารเก็บเข้าระบบการเงินแต่ว่าถ้าว่าเฮาสิไปซื้อนี่ก็คือบ่ได้ขายออกฉะนั้นเนาะธนาคารก็คือให้เรทมาละๆก็คือบ่ได้นะเนาะเป็นเรทอ้างอิงซื่อๆแต่ส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะไปใช้บริการห้างนอกเพราะว่าห้างนอกก็ถือว่าให้เรทที่สูงกว่าคือนี่เนาะธนาคารสุดๆก็อยู่ที่ สี่แปดเจ็ด เนาะ สี่แปดเจ็ด เท่านั้นแต่ห้างนอกเขาให้ สี่ สี่เก้าเจ็ดเนาะก็ค่อนข้างสูงฉะนั้นบ่ต้องแปลกว่าเป็นหยังหัวหน่วยธุรกิจต่างๆจึงเลือกใช้ บริการห้างแลกเปลี่ยนทางนอกที่เป็นตัวแทนของธนาธนาคารธุรกิจอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าการไปแลกอยู่ธนาคารคันมีเงินบาทไปแลกอยู่ธนาคารก็จะได้น้อยกว่าเนาะถ้าว่าเงินจำนวนหลายก็ยิ่งเฮ็ดให้เสียเปรียบถึงแม้ว่าทางการจะอยากให้เข้าไปใช้บริการธนาคารส่ำใดก็ตามแต่เรทของธนาคารก็ยังถือว่าต่ำกว่าห้างแลกเปลี่ยนและว่าเรื่องความสะดวกสบายถ้าไปแลกอยู่ห้างแลกเปลี่ยนก็ถือว่าง่ายกว่าเพราะว่าห้างแลกเปลี่ยนอยู่แคมทางใช้เวลาในการแลกเปลี่ยนหน่อยบ่ต้องท่าคิวยาวถ้าเข้าไปในธนาคารก็ต้องได้หาบ่อนจอดรถในนั้นเนาะก็คือใช้เวลาหลายแล้วก็ขึ้นไปต่อคิวเพื่อสิกดบัตรคิวโดยเฉพาะธนาคารการค้าต่างประเทศลาวยิ่งคิวยาวเพราะว่าเป็นธนาคารที่คนให้ความสนใจและใช้บริการหลายที่สุดในประเทศลาวฉะนั้นจึงเฮ็ดให้เสียเวลาหลาย และพอเข้าใจได้ว่าเป็นหยังเนาะอ่าหลายคนจึงเลือกที่จะใช้บริการอ่านำห้างแลกเปลี่ยนอันนี้ก็คืออ่าตัวจริงเนาะที่ว่าเฮาไปแลกแลกเปลี่ยนมาให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือเงินมีบ่หลายก็เลยบ่แลกหมดเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องได้ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเพราะว่าค่าใช้จ่ายในลาวตอนนี้ถือว่าสูงหลายเนาะสำหรับคนที่ว่ามีรายได้ทางเดียวแน่นอนลำบากคือพนักงานรัฐหรือว่าพนักงานเอกชนธรรมดาที่บ่ได้มีชั้นตำแหน่งที่ใหญ่โตฉะนั้นจึงเฮ็ดให้การใช้ชีวิตนี่ลำบากหลายคือก่อนหน้านี้เฮาได้กลับไปบ้านนอกเนาะก็คือไปบ้านเกิดเฮาหั่นแหละรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบ slow life คือมันใช้เงินน้อยบางมื้อแทบจะบ่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าเฮาอ่าเครื่องคือพวกผักพวกหยังต่างๆนี่เฮาก็จะปลูกกินเองแล้วก็เลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปก็ว่าง่ายๆก็คือยึดถือชีวิตพอเพียงแบบไทยที่ว่าเขาเจ้าใช้กันมาใช้อยู่บ้านเฮาก็รู้สึกว่ามันได้ผลดีรู้สึกว่าประหยัดบ่ได้เดือดร้อนคือกับตอนอยู่นครหลวง Vientiane เนาะอยู่นครหลวง Vientiane นี่ถ้าบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ ถึงแม้ว่า นครหลวง Vientiane เฮามันบ่ได้บ่ได้แม่นเมืองใหญ่บ่ได้แม่นว่าสิแบบคนหลายหยังกะดกะดอแต่ว่าค่าเงินกีบเฮามันยังอ่อนลงอย่างต่อเนื่องเฮ็ดให้ค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะยิ่งมากระทบใส่กับเรื่องของน้ำมันที่มีราคาสูงขึ้นล่าสุดนี่น้ำมันก็เพิ่มขึ้นหลายเนาะเฮ็ดให้ราคาสินค้ายิ่งเพิ่มขึ้นไปตื่มคือเฮากลับบ้านถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะถ้าว่าขับรถจากนครหลวง Vientiane ไปสะหวันนะเขตก็จะประมาณมืดอยู่ประมาณล้านสองแสนกีบไปกลับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาไปนี่ประมาณล้านอ่าสองล้านสองแสนกีบว่าง่ายก็คือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าโตจากในเมื่อก่อนก็เลยว่าเฮ็ดให้อ่าใช้ชีวิตในเมืองนี่ค่อนข้างจะลำบากอันนี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่าถ้าว่าเฮาไปแลกตัวจริงนี่มันจะได้เท่าใดที่จริงก็อยากแลกหลายๆแหละแต่ว่าเงินบ่หลายเนาะ ก็เลยว่าแลกพันหนึ่งพอได้ฮู้ว่าเรทของธนาคารและเรทของร้านแลกเปลี่ยนมาแตกต่างกันส่ำใดฉะนั้นแน่นอนล่ะถึงแม้ว่าอยากส่งเสริมให้คนไปใช้บริการอยู่ธนาคารส่ำใดก็ตามแต่สุดท้ายเขาต้องไปใช้อยู่ร้านแลกเปลี่ยนเพราะว่ามันได้อัตราแลกเปลี่ยนที่สูงกว่าเวลาไปแลกก็รู้สึกว่าคุ้มค่าหลายกว่าเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเก็บมาฝากในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆและสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากมีส่วนร่วมกับรายการของเฮาอยากให้ข้อคิดหรือว่าข้อมูลต่างๆที่มีสาระมีประโยชน์อยากให้คนอื่นได้รับรู้นำอยากให้เฮาเผยแพร่ให้ก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาหรือท่านใดอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe for more video.